เอาเก้าเก้าสองมันไม่ได้มันได้เจ็ด เจ็ดเก้าสอง
ไหนให้ดูดูแต่เลขนี้
เอากระบี่น่ะ ไม่ไม่ได้ยังวะ
อืมโอ้โหนั่นคือหลายแท้
ในแม่นเงิน
<laughs>
โอ้นั่นนั่น
นั่นนั่นจะออกอีหลีจริงๆนี่
นั่น ออกออกจริงๆเลย
อ๋อคุณยาย
โอ้โอ้โอ้สาธุ
คุณยายซื้อซื้อตัวไหน
มามา มาเห็นไหม
เก้าเก้าสอง
เออ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าสอง
บอกว่ามันไม่ได้ แต่จะว่ามันไม่ได้เก้าเก้าสอง
โอ้ย มันเลขมันตัวเดียวกันกันเลขเดียวตัวนี่แถมมันซับกันเลย
เลข เลขย่ายน่ะมันได้เก้าเก้าสองเราเลยซื้อกระบี่น่ะมันไม่ได้เลยเลยยายจะซื้อไอ้ใต้ดิน
อ๋อ เจ็ด เลยได้เจ็ดเก้าสอง
เออเออยายจะซื้อเก้าดิน
ยาย ยายได้ยังไงเลขตัวนี้ยายได้ได้มายังไง
ก็จะว่าอยากได้เก้าเก้าสองก็จะว่าฝันนั่นแหละเออฝันว่าคนเฒ่านี่แหละ
ฝันนี่ ฝันว่ายังไงยาย ฝันว่าคนเฒ่า
เออยายก็ตีเอาไปยังไงเอ็น
คนเฒ่ามาบอกนี่
ไม่บอกแล้วก็พูดนี่แหละกูก็มามุมอยู่เรื่องหลังเก่านี่แหละเขาว่า
อยู่เลื่อนหลังเก่า
เออ คนเฒ่าสองคนแน่กระทิตจิตียังไงล่ะทำไมทำไมตีเก่าเก่าสองเนาะ
ครับ
เออ
คนเฒ่าอยู่เลื่อนหลังเก่า
เออ เรื่องหลังเก่านี่ซื้อใบเดียว
คนเฒ่าอยู่เลื่อนหลังเก่าโอ้ซื้อเก่าเก่าสอง
อืม อืมมันไม่ได้
แต่ว่าได้ แต่ว่าเก่าสองผมก็ชอบอยู่ได้งามอยู่ได้เลขตัวนี้
อืมมันไม่ได้ อืมซื้อใบเดียวเมื่อกี้น่ะ ไม่งั้น คอยได้สองขาเลยเยบุญ ฝันว่ามาอุ้มลูก เลื่อนไอทิดโอ เลยไปถามบ้านเลขที่โอ อูลูกผู้หญิงได้โอ้ย อะไรเนาะกูน่ะเท่าเร็วก็ทำไมกูจะมีอีกกูเครียดใจเด้ว่า
อืม
เครียดใจว่า เพราะว่าวาสนา อันนี้แล้วน่ะทำไมกี่มาเอาอีกได้อีกอุ้มลูกไปเรือน ลูกผู้หญิง เอ๊ะผู้หญิงเนี่ยน้ำสีกูลองซื้อสิบสี่กว่าหน้าบ้านเลขที่โอหนึ่งเก้าเก้าสาม บ้านเลขที่เขานะก็เลยซื้อแต่เก้าสามก็สิบสี่เมื่อร้อยหนึ่ง ได้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทโอ้ยงวดนี้ได้เก้าเก้าสองคนเฒ่ากับคนเฒ่าสองคนกับเก้าเก้าสองสองเก้า
จ้าไม่รู้ก็จะว่าเนาะคือมันจีออกตัวเก้าเก้าสามคือยังไง
อืมแต่ว่าเก้า เก้าผมก็ชอบอยู่เลย
อืมนั่นแหละ เลยแบบ เออลองลองดูไป
เอาไป
อย่าซื้อหลาย
ครับครับเดี๋ยวงามอยู่เลข
หมดตั้งร้อยหนึ่งเมื่อกี้